วันนี้ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ลง วันนี้ก็น่าจะลงประมาณสองคลิป อาทิตย์พูดผิด เงียบขออภัย อี พี ที่ ที่ ที่เท่าไหร่วะ แป๊บแป๊บแป๊บ อี พี ที่สิบห้าแล้ว ขี้ลืมก็เงี้ย Resident Evil ไฟว์ ต่อไปพี่เจ๊เอ้ย ต่อไปก็เกือบสุดท้ายแล้วสินะ ใช่ใช่ ป้า ใบให้ มีป้าอยู่ มีคนที่เราชอบเรียกว่าป้า จะเน้นคำว่าป้าไปถึงไหน เอเค อดีไหมวะ อะไรดี แมกนัมคาราเมล เอาไหม เอาดีไหม งับปืนนี่ดิ อืม หรือว่า เอ เค ไปนั่นแหละ L L โอ้โห ไม่น่าได้ใช้ โอ้ย ไม่ได้ได้ใช้ ไปหนึ่ง อะไรดี <laughs> ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวจะมีสักพักเล่น เล่นไอ้นี่ มันอมตะยา มึง <laughs> อะไรดี แมกนัมคาราเมล เจ้าเก่าแล้วพอ อืม เอ เค เหรอ อันนี้ไปแล้วกัน ใช่ว่าจะบ้า จะแม่ปืนสั้น เพราะเราเลือกให้ โอเค พอละมั้ง น่าจะพอ แหละ ผิด หาอะไร หายา หาซื้อยากันหน่อย ยา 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 ยากูอยู่ไหนวะ เย่ เอาของอีกไหมเอาอีกดีไหมดีไหม <laughs> เผื่อเจอเผื่อเจอคนที่เรารักใช่ประชดอันนี้ไม่ต้องแล้วกันเดี๋ยวได้บรรลัยกันทั้งหมู่บ้านอีกอ่ะแค่นี้แหละเผื่อได้เจอคนที่เรารักไงรักลอลิงโอเคอุ้ยแม่ต่อแตะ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 
What the hell happened here?
เกิดขึ้นนะโอ้ my god ดะเอ้ยไม่พูดดีกว่าอันนี้มันอาจจะสั้นนะแบบนี้ไม่ค่อยมีอะไรมาก
Excella, what's going on?
Why? When I've done so much.
งื้องื้อ
All for you.
อะ
Chris, how nice of you to join us.
ไง
Wesker.
เวสเกอร์
Don't worry, your mission is at its end. Uroboros is on the eve of its appearance.
แต่บอลโล อะไรวะอีสุดท้ายแปลว่า อะไรวะ
Six billion cries of agony will birth a new balance.
บาลาน
Sorry, Wesker, but not on my watch!
ขอโทษนะ my what what
Albert!
Albert
Said we change this world together!
ทำไมเหงื่อ
Wesker doesn't give a damn about anybody but himself.
เป็น เกิดแดมเดเตอร์
Soon, even you will understand, Chris. One glimpse of my new world, and it will all make perfect sense.
แป๊บหนึ่ง เรียบร้อย เรียบแล้วเรียบแล้ว
Show yourself!
เสนอดาวมาสิอีกลวก
Unfortunately, it's too late for you.
อีคำว่าอีกลวกเนี่ยเติมเองนะไ
You will not live to see the dawn.
ม่มีอะไรหรอก
Sorry, Excella,
ว้าโอ้ตูด
but it appears Uroboros has rejected you.
ว้า
Though you have been an excellent asset, I have one last task for you.
ว้า ว้า ว้าว้าอาบาจ้าโอ้ย
The hell?
อะไรวะนะ
Farewell, old friend.
อุ้ยเวรละกิ้งกือใหญ่กว่าเดิมเอ้ยไม่ใช่กิ้งกือ <laughs> กิ้งกือเลยเอ๊ะฉันว่าฉันเอาปืนกลมาแล้วทำไมคัดซิมเป็นปืนสั้นได้ล่ะเอ๊ะเสียงอะไรวะอุ้ยเท่มากพี่เท่มากรู้สึกว่านี้ต้องหนีใช่เปล่าใช่ใช่เดี๋ยว spoil ไปละเดี๋ยว spoil ไปละแต่แบบนี้ก็ไม่มีอะไรอะไม่มีอะไรมากเลยแบบไม่มีอะไรมากหรอกวาดควรจะหนีได้ตั้งตั้งนานแล้วนะควรจะหนีได้จะแกะไอ้นี่ออกปากก็เอาวิ่งวิ่งเอาเอาไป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 เอาวิ่ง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 เอาวิ่ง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 ตูดโคตรแน่นอ่ะระหว่างที่มันวิ่งนะคะเราจะเล่าความที่ไปดูไลฟ์ VTuber คนหนึ่งมาโคตรฮา ชื่อง่ายๆว่าตัวเฮีย เขาเรียกกันง่ายๆแค่นั้นแหละ ตัวเฮีย ความ comedy ในไลฟ์ก็คือเป็นไลฟ์ redebut หรือ remodel นั่นแหละ อ่ะ พี่หนวก ก็คือความ comedy ก็คือ ก็คือจากช็อตอะจะเป็นแบบ มี เขาก็จะพูดว่า เออเนี่ยกินข้าวอะไรจังจะบ่ายแล้ว แล้วก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยมีเรื่องอะไรเฮียเฮียจะเล่าให้ฟัง อ่ะกูเล่าต่อ อ่ะแล้วก็
Persistent son of a bitch.
แล้วก็อะไรอะ อะไรวะ
So now what?
แล้วก็ โดนพี่นวงดูดไปต่างโลก
You think our weapons can hurt that thing?
I don't know. But we gotta get the hell out of here before it destroys this place.
จริง คือโดนพี่นวงดูดไปต่างโลก แล้วก็ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของพี่หน่วง แล้วก็มีพี่หมอ ไม่บอกแล้วกัน สำหรับใครที่รู้จักก็ อือหือ อืม อืม ชี้ง่ายว่าตัวเฮีย แต่เสียดายว่าเขาไม่มีชูนิ้วกลางโมเดลเก่ามีนะ อด ฉันอดชูนิ้วกลาง ค่อยๆเดินนะ ไม่อยากวิ่งขี้เกียจจะปะ จะปะว่าขี้เกียจตัวอะไร สมแล้วที่ฉันเดินช้า จะวิ่ง ขออภัย
It's tearing through the ship!
อีชาวา
We can't stay here!
เอ้า กูโดนเชย ขอโทษ
Come on!
Roger.
รอ
Don't be reckless.
เอานี้ไปด้วย กิฟกิฟกิฟอ่ะ
Thanks, partner.
มันยิงได้ ฉันรู้นะ แต่ยิงช้า ขอแม็กนัม แต่หาของในนี้ก่อนสักแป๊บนึงคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง อืมแป๊บนึงแป๊บนึง มันเสียวหัว อ่า ก็ตามนั้น ก็ตามนั้นก็คือมีแบบ มีชีวิต เกือบแล้วกูจะหลบทำไมวะ เวอร์เวอร์เวอร์ เอา ไปทางโน้นก่อนแล้วกัน กลัวหัว กลัวหัวหาย ชิ อันนี้คืออะไร ระวังขั้นสูงสุด โอเค แล้วก็ต้องไปทางไหนต่อ อ๋อ นู่นนู่นนู่น ไม่หาของขี้เกียจ โอ้ยถึงจะรู้ว่าทางนั้นไปได้ก็เถอะนะ กูลืม <laughs> ขอโทษแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผสมให้ ขอ แป๊บ
Give me an herb.
Take this!
อ่ะ ผสมให้ เอาไป
Thanks.
อ่ะผสมให้ไง จริงๆคือเอาบาซูก้ามาเดียวคือจบนะ สนุกเลยนะ โอ้ โดนสวบกูตาย โอ้ยอย่าไม่ตาย ไอ้บ้า
Don't be reckless.
ไอ้บ้า ไอ้บ้า ไอ้บ้ากาม ไอ้บ้ากาม ไอ้ขโมยจุบแรกเอ้ยไม่ใช่ ต้องยิงยังไง ให้อีนี่ตาย หรือจะเปลี่ยนปืนวะละ อีนี่จะตายได้อย่างไร รู้แล้วยิงจากไหน หาง หางสุดแสนจะเลิศสแมนแตนของนาง เอ้ยไม่ใช่ โอ้ย ไอ้ควาย ไอ้ควาย วิ่งใส่มันทำไม ฉันจะวิ่งใส่มันทำไม ฉันฉลาดจริงๆ ใช่ประชด ไม่ช่วย ไม่ใช่เรื่องของฉัน ฉันหมุนไปหมุนมากี่รอบแล้ววะเนี่ยในห้องนี้ ชาวว่าก็ยิงมั้งสิ เออเดี๋ยวกูตบ ไม่ยิงเออ หัดยิงมั่ง เอ้า มึงหายไปไหน ไอ้เฮ้ย
Go!
Okay.
ยิง คือไม่ คือให้ยิงมันลูก อ่ะ
Go!
Roger.
ล่อมันให้หน่อยลูก ไหวแบะ อ่า เก่งมาก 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 เออ เอากวาสนาผู้ใด เอา เอา เฮ้ย กวาสนาผู้ใดเนาะ ไม่ใช่ให้ลากมาหาฉันอีบ้า เอาชาวามันลากหายไปไหนวะ อ๋อชาวาอยู่โลกนู้น ชะชาวาลูกชะมึงอยู่นี่ลูก พบพบ ทำไมมันดูวุ่นวายจังวะ คือก็รู้นะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรมากอะแต่ ทำไมมันดูวุ่นวายจังวะ หืมเสียวตูด ถ้าว่าทำไมมันดูวุ่นวายเงี้ย ยิงมันสิ แคทเธอรีนยิงมัน เลนไม่ใช่ไม่ใช่แคทเธอรีน มันหายไปไหนแล้ววะ รีใหม่ดีไหมแป๊บนึง เปลี่ยนปืนแป๊บ ลูกซองเอ้ยไม่ใช่ ไม่ไหวเปลี่ยนปืนแป๊บ ไม่ไหวกับปืน เปลี่ยนปืนแป๊บนะ อือฮึ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้นี่ก็ไม่น่าจะเจอเหมือนกัน โอ้ชาวว่าโอ้ โอ้ my god โอ้ my god มันโอมากๆเลย เช็คแล้วชื่อเพื่อนอยู่ ลูกซองหรืออะไรดีใช่ว่าช่วยคิดดิจำ จะลูกซอง หรือจะความบรรลัยดีอ่ะลูกซองก็ได้เอา ถามว่า นะชาวว่าแมกนัมคาราเมล เธอแม่ไก่กับปืนกลก็เลยใช้นี่ไปก่อนแล้วกันใช้ได้เหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกัน จบป้ามีของปะจบป้ามีของปะคืออะไรวะ อันนี้กู skip เลยกูไม่ดูละ skip ไม่ได้กูก็นอน ความ comedy คือที่หน่วงตึงๆมาก ความ comedy ของ live VTuber แต่ก็เถอะนะความ comedy ก็คือ comedy อะ หุยเล่หุยหุยเล่หุยเอ้ยนโปะมัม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 เกินไปเกินไปมัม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 เก่งมากเก่งมากเก่งมากคุณแม่อะไรแมว
Persistent son of a bitch.
ไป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 หาพ่อนู้นไม่ต้องมา แลบเล็บแถวนี้
So now what? Do you think our weapons can hurt that thing?
I don't know. We gotta get the hell out of here before it destroys this place.
ไอเดททอยเยอร์ไอ้กลวกทอยเยอร์อ่านะคะได้ระวังโดนจกหัวนะคะไอ้นกโปะมัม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 กูดบอยกูดบอย มัมมัม
Come on!
Roger.
You grab it.
Okay.
นกโปะมัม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 กูด บอย
It's tearing through the ship! We can't stay here!
นโปะมามัมมามัมกูดบอยกูดบอยมัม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 ชิปมากชิปมากมากเรือหายมาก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 กูบ้าเลยยิงชาวว่าหลบเอาหุ้ยนาโปรสมัมมัมมัมกูดบอยกูดบอยบันไลบัน ไลบันไล
Take this! My God! Look how big it's become!
นี่นะคะไม่ชาวว่าไม่โดนโอ้โหชาวว่าเขาตึงเลยพี่พี่เขาชาวว่าตึงมากอะ <coughs> นโปะมามัมมามัมเกิดบอยเกิดบอยมัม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 เก่งมากเก่งมากเก่งมากมันจะร้องอะไรนักหนาวะเขาก็สงสัยตัวเองนะว่ามันจะร้องในขนาดนั้นไอ้นโปะมัมหุยแม่เอาไปตะคำ <laughs> ฉันได้ยินได้ยะเอาถ้าเราลูกซองมาตั้งแต่แรกคงจะไม่บรรลัยแบบเมื่อกี้สินะ มันก็จะมีอีก เอาหมดแล้วอ่ะ เออหมดแล้วจริงด้วยทำอะไรเพื่อนก่อนไอ้โอ้ยทำอะไรเพื่อนก่อนฮะซากศพเดินได้ <coughs> ว้าวกลัวไฟช็อตจังเลยอะกลัวไฟช็อตมากเลยรู้ป่ะเนี่ย <laughs> อ่านไหมไม่ ไม่ได้อ่านเลย ไม่มีนกโปะมัมมัม <laughs> ของของนกโปะมัมมัมวิ่งโหขีการล่องหนแน่เลยอะโอ้ยไหนนะวะนกโปะมัมมัมหายนกโปะมัมมัมมาอีกแล้วโอ้ยทำไมมันมืดเงี้ยโอเคไม่มืดแล้วไม่มีนกโปะมัมมัมไหมถามหาแต่นกโปะมัมมัมแม่ไม่ต้องเก็บไอ้คืออะไรวะอ๋ออ๋อคืออ้อโอเคปะ เราเจอนปโปะมัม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 กูบายกูบายมัมมัมไม่อ่านแล้วเว้ย
A satellite laser. We just might have a chance.
โหอ่านเร็วมากอะ โอเคแป๊บนึงนะ
The targeting device is on the roof.
มันมียา
Come on,
ยาแดง
there's no time to lose.
หุบปากเจ้ายาเฮ้ย ไอ้นปโปะมัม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 กูดบอยกูดบอยมัมมัมนึกว่าจะเปิดได้นะมัมมัม พอพอพอ ไอ้นปโปะ มัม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 กูดบายเรือ
Give me an herb.
Take this!
แล้วฉันก็จะผสมกันแล้วก็ชาวว่าเอาไป
I owe you one.
เก่งมากชาวว่า โอเคไหมนปโปะมัมมัม มัมมัมชาวว่าชาวว่ามัมมัม ชาวว่ามัมมัม มัมมัมชาวว่าชาวว่ามัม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 ฟะไม่ไม่ไม่ด่าไม่ด่า กลางอาณาเขตเร็วๆไอ้กวด
Okay.
คันวะนโปะมัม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 กูดบอยกูดบอยมัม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 เก่งมาก เรียนให้เก็บก็เก็บมานะ โอเคขอบคุณที่เก็บแต่นั่น
Give me a grenade.
Take this!
ไอ้นี่มันต้องใช้ด้วยเหรอวะ ไอ้แม่ตาย แม่ท่านตายอุ้ยแมว อุ้ยไม่ท่านตายไม่ท่านตายอยู่นั่นแหละกู เอ๊ะไอแบบนี้นี่มัน อ๋อ จุดอ่อนปลอมตึงๆ กูเชื่อเขาเลยอ่ะ
That thing is huge! Do you really think we can kill it?
Come on!
Roger.
ไปเลยมึงอ่ะ
Okay.
ชาวว่าชาวว่าลงมาก่อนลงมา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 รีบรีบ ลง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 มานี่มานี่มานี่ไอ้นกโปะมามามานี่มานี่
Watch out! It's firing off some sort of projectile!
กูรู้ ไอ้นกโปะมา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 พูดบอยพูดบอยมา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 เก่งมาก
It's moving around too much.
อย่าเพิ่งยิงอีกบ้า
Shooting to slow it down.
ความบาลัยอยู่ที่ไหนความบาลัยก็อยู่ที่นั่นนั่นแหละ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วชับว่ามาแล้วมาแล้วเอาเลยพี่เอาเลย
Go!
Roger. Rest in peace, Excella.
เก่งมากชับว่าอู้เสียบตา โอ้ยลืมกด ไอ้บ้า ไอ้เอ้า อ๋อตกใจนึกว่าตายแล้ว <laughs> ลืม ลืมตัวว่ามันยังไม่ตายนี่หว่า โอเคนะคะ
Chris, above you!
มาเหมือนคิงไคเดล่านะคะ ทำไมมันเสียบตายอย่างนี้วะ อ้าว อย่าเพิ่ง โอ้ยมันไอ้นกโปะมัมมัม ไอ้นปโปะหม่ำๆ โอ้ยนปโปะหม่ำๆกูจะตายแล้วนปโปะหม่ำๆโอเคนปโปะหม่ำๆเป็นไงล่ะเขาว่านปโปะหม่ำไอ้แม่ กำลังจะไอ้นี่ใช้ยาโอเคโอเค อีอีอี <laughs> รักกูจังเลย
You need to be careful. Thanks, partner.
เออเกือบตายอีนปโปะหม่ำๆ
Come on! Come on!
โอ้ย มันจะกดสองอย่างพร้อมกันไม่ได้นะเว้ย
Come on!
Okay.
You grab it.
Roger.
โอเคไอ้นปโปะมัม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 กูดบอยกูดบอยบันไลบันไลบันไลมากมาก จะกดก็กดไม่ได้อุ๊ยได้ละ ชอบให้หลบมากใช่ไหม โอ้ยไอ้นปโปะมัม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 กูดบอยกูดบอยมัมมัม จะว่าอีเลเซอร์หายอ๋อ ไปตายซะแก ชาวว่า เสียงฉันไปแล้วน่ะ ชาวว่าเอ้ยลูก โอเคเก่งมาก ไปตายซะแกนะ ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า <laughs> คำในหัวนี่มันอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ไม่เออ โอเคตอนนี้มีความบรรลัยอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ โอ้ย โอ้ยนกโปกมัมมัม โอเคขอบคุณพี่ โอ้ย ไอ้นกโปกมัมมัม อยู่ไหนวะ หายไปไหนละ หมดยังโอ้ หมดแล้วหมดแล้วหุย ถึงไม่ว่า จะว่าแล้วไอ้นั่นน่ะไอ้เลเซอร์อะเอ้า มากูเล็งเองเอ้าหายหายเออมา ไม่ต้อง ไม่ต้องแล้ว หมดยังวะ ไอ้นกปกมัมมัม ไอ้ นกปกมัมมัมหมดยัง อุ้ยแมว แมว ไปตายซะไป เย้ แก่ตายแล้ว กลายเป็นซากปรักผักพังที่สวยงาม เย้แปะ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 กี่นาทีสิบเอ็ดนาที <coughs> สั้น โอ้เป็นตอนเรียวที่สั้นมากๆแปะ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 มันสั้นเหลือเกิน อ่างั้นก็ลาก่อนแค่นี้ งั้นก็ลาก่อนแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ